่สุดตะงามไก่นี่เบิ่งทางต่างเอาเบิ่งทางนอนเนาะทางงามจังเห็นเบิดข้าวก็กินแลบยสเหลืองเตมอยู่สเหลืองคักนึงเอาเหลืองซได สีเหลียงหายากเด้อมัไม่ค่อยมีเด้อชั่วายมีแต่สีประดูเด้อกนป่าเด้อนี่สีเหลียงเดินนี่เด้อบม่ค่อยตื้นไปได้นี่น่ะขนาดเขาอยู่ใกล้ๆนี่น่ะใกล้แท้ใกล้วาเนี่ยนี่โคกนี่น้อยหนึ่งเอาโทรศัพท์เข้าไปอัดอยู่ไหนมันยังโบลตือนโบบินเอาโอเคทำนี้แหละ างงามันง่าไม่ใช่ได้ไก่ไงกันจากไรเหตุพอพัน,นสีเหลืองมันบ่คอยมีมากเด้อ